เนี่ยค่ะ ไปปาดหน้าตรงวงเวียนนะคะ ในวงกลมสีแดงเห็นไหมคะ แล้วมันกระชั้นชิดน่ะ
โอ้โห
โดนทับค่ะ และเสียชีวิตคาที่คาวงเวียนตรงนั้นแหละค่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นนาทีชีวิตจริงๆนะ การตัดสินใจพลาดแค่เสี้ยววินาที จบชีวิตได้เลยนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ในพื้นที่ของวงเวียนลานโพตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เนี่ยตัวของผู้เกิดเหตุนะคะ เสียชีวิตคาที่เลยคนขี่มอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปดูจุดที่เกิดเหตุนะคะ ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อว่านางนันทพรอายุ ห้าสิบเก้า ปี
การหนึ่งนะคะคุณผู้ชมดูมอเตอร์ไซค์โอ้
โอ้โอ้
ย โอ้
โอ้ย
ยเกือบ
โอ้ย
มอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มลงโอมากันสองคนด้วยอ่ะ
ค่ะ
ดูภาพอีกทีนึงเกือบจริงๆ
อยู่ดีๆทำไมล้มไปง่ายงั้นน่ะ
เกือบ นั่นน่ะสิ
เห็นไหมคะ ถนนเหมือนลื่นอ่ะ
อ๋
เออ
น้ำอ่ะ
อ โอ
เห็นเนี้ยเห็นไห้ม
ดีนะที่มีสติ
โอ้นี่ก็กอดกันกลมเลยน่ะ
พอมีสติ น่ะดึงแฟนสาวขึ้นมาได้ค่ะ
เออ ค่ะ
เกือบถลายไปใต้รถบรรทุกอ่ะ
เออ
โอ้หวาดเสียวเหลือเกินจุดที่เกิดเหตุนี้แยกกล้วยน้ำไทยค่ะ
อืม